สวัสดีค่ะ วันนี้ KACEE จะมานำเสนอ Blind Driver มอเตอร์ขับเคลื่อนม่านอัจฉริยะ ใช้ในการเปิดปิดม่าน และสามารถติดตั้งได้กับม่านต่างๆ ใช้งานง่าย สะดวกสบาย และสามารถควบคุมได้ด้วยปลายนิ้วสัมผัส โดยไม่ต้องออกแรงดึงค่ะ ที่สำคัญสามารถใช้ได้กับสินค้าหลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นม่านปรับแสง ม่านม้วน แชงกรีล่า เมจิกสกรีน มูลีอลูมิเนียม และรางม่านปรับสปริงล็อกค่ะ มอเตอร์สามารถรับน้ำหนักได้ถึง 3.5 กิโลกรัม และยังรองรับการสั่งงานผ่านแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟน โดยใช้งานผ่านสัญญาณบลูทูธ ม่านสามารถปรับได้ถึง 4 ระดับ มาพร้อมกับแผงโซลาร์เซลล์ที่เก็บสะสมพลังงานไว้ในแบตเตอรี่โดยไม่ต้องชาร์จไฟค่ะ วิธีการใช้งานและวิธีการตั้งค่า ตั้งค่าเปิด กดปุ่ม Setting ค้างไว้ 3 วินาที จากนั้นไฟสีแดงก็จะขึ้น แล้วกดปุ่มเปิดไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ เมื่อได้ตำแหน่งที่ต้องการแล้วให้กดเปิดและปิดพร้อมกันเพื่อยืนยันตำแหน่ง จากนั้นกดปุ่ม Setting ค้างไว้ 3 วินาที ไฟสีฟ้ากระพริบ 3 ครั้ง การตั้งค่าเสร็จสิ้น
วิธีการตั้งค่าผ่านมือถือ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Tuya Smart จาก Google Play หรือ App Store ทำการลงทะเบียน ล็อกอิน และเปิดบลูทูธ กด Add Device หรือปุ่มเครื่องหมายบวกฝั่งบนขวาแล้วทำการเพิ่มอุปกรณ์ กด Small Home Appliance แล้วเลือก Curtain BLE ติ๊กถูกที่ช่อง Confirm Indicator Rapidly Blink จากนั้นกด Next เพื่อไปยังขั้นตอนต่อไป ระบบทำการค้นหาอุปกรณ์บลูทูธที่อยู่ใกล้เคียง เมื่อเพิ่มอุปกรณ์สำเร็จแล้วให้กด Done ทดสอบการเปิดปิดการใช้งาน